เห็นฉากหลังสวยๆแบบนี้ไหมครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่แสงพระอาทิตย์ส่องเข้ามาในบ้านผมนะ มันเป็นไฟฉายที่เราสามารถเปลี่ยนสีฉากหลังเนี่ยถ้าผมไม่เปิดไฟข้างหลังนะ ข้างหลังมันก็จะโล่งๆมืดๆแล้วก็ดูเหมือนไม่มีอะไรเลย แต่ถ้าเปิดเห็นไหมครับ มันดูมีอะไรอะไรขึ้นมาทันที นอกจากจะเป็นหน้าต่างแบบนี้เนี่ยเพื่อนๆสามารถเปลี่ยนได้อีกหลายแบบเลยนะ เป็นรูปสายฟ้าเป็นรูปหัวใจ หรือว่าจะเป็นรูปดาวเสาร์ก็มีตัวหัวต่อเนี่ยก็เป็นยางสามารถหดเข้ามาได้แบบนี้ มันเก็บเหลือเล็กนิดเดียวไว้พกพา มาใส่ปุ๊บก็ยืดมันออกมา ก็กลายเป็นลำแสง ตัวไฟเนี่ยก็ให้มาถึง 4 สีด้วยกัน มีขาวส้มแล้วก็แดงแล้วก็น้ำเงิน ใครชอบสีไหนก็สามารถเปลี่ยนเลือกได้เลย อย่างหนึ่งที่ผมชอบเจ้าไฟตัวนี้ก็คือจะมี safety ถ้าเรากดเข้าไปปุ๊บเนี่ยจะต้องหมุนก่อนเพื่อที่จะเปิดใช้งาน แล้วการชาร์จแบตเนี่ยก็ใช้ USB Type C หรือถ้าหากว่ากังวลว่าแบตมันจะพอหรือไม่พอเนี่ยก็สามารถต่อชาร์จแล้วก็ใช้งานไปในระหว่างที่เราชาร์จได้ด้วย แต่จริงๆแล้วเนี่ยมันก็ใช้แบตได้หลายชั่วโมงอยู่เหมือนกันนะ ถ้าอยากเปลี่ยนฉากหลังแบบผมนะ คลิกที่ตะกร้าได้เลย